กุ้งนิ่มทอดคลุกซอสกระเทียมกันดีกว่าครับวันนี้ มาเอาใจคนชอบกินกุ้งและแจกสูตรซอสกระเทียมไปด้วยเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการเจียวกระเทียมให้กรอบและหอมก่อนนะครับ จากนั้นนำน้ำมันกระเทียมเจียวมาผัดด้วยสามเกลอกระเทียมพริกไทยและรากผักชี ทั้งหมดปั่นรวมกันให้ได้น้ำหนัก สองร้อย กรัมนะครับผม ผัดสามเกลอให้หอมแล้วเตรียมเครื่องปรุงกันดีกว่าครับผม เริ่มด้วยน้ำตาลทรายประมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ที่สำคัญผมเคยสอนสูตรซอสพี่สีเรือนไปแล้วนะครับผมไปย้อนดูเอานะครับ ใช้ต่อยอดทำซอสกระเทียมได้นะครับ ใช้ทั้งหมดน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมเลยครับผม ตามด้วยซอสพริกอีก สามร้อย กรัมนะครับผม ใส่ทั้งหมดนี้ลงไปและคนให้เข้ากันเลยครับ ลืมบอกครับผมว่าน้ำมันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมนะครับ ใครอยากได้มันน้อยกว่านี้ก็ลดเอาเองได้เลยนะครับผม ที่ผมใส่น้ำมันมากหน่อยเพราะเวลานำไปคลุกกับกุ้งมันจะเคลือบตัวกุ้งให้ดูน่ารับประทานมันเงายิ่งขึ้นนะครับ เติมพริกไทยป่นแบบขวดไปสักหน่อยหนึ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีกครับ ตามด้วยรสดีอีก ยี่สิบห้า กรัม คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับผมตั้งไฟเคี่ยวไปสักแป๊บเดียวไม่นานครับ จะใส่กระเทียมเจียวที่เจียวเรียบร้อยแล้วเติมลงไปในน้ำซอสหน่อยก็เพิ่มความหอมไปอีกแบบนะครับผม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับน้ำซอสกระเทียม จริงๆสามารถนำไปผัดกับเนื้อสัตว์ได้นะครับผม เช่นหมูกระเทียมกุ้งกระเทียมหมึกกระเทียมยิ่งอร่อยเลยครับผม อัตราส่วนก็เนื้อสัตว์ หนึ่งร้อย กรัมต่อซอส หนึ่ง ช้อนโต๊ะถึง หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับผม และนี่ก็คือหน้าตาของกุ้งที่เราทอดแล้ว วันนี้เราใช้กุ้งแบบนิ่มนะครับนำมาตัดตกแต่งให้เรียบร้อย ตัดกรีออก ตัดขาออก ตัดหนวดออกนะครับ ผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับ นำไปชุบแป้งทอดกรอบและทอดนะครับผม ให้สุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนำมาคลุกกับน้ำซอสกระเทียม ผัดไปสักพักหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมกับเมนูกุ้งนิ่มทอดคลุกซอสกระเทียมครับ จากนั้นนำกระเทียมเจียวที่เราปั่นและเจียวเรียบร้อยแล้ว มาโรย on top บนตัวกุ้งนิ่มทอด ที่คลุกซอสกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความหอมน่ารับประทานมากๆ สามารถท็อปปิ้งด้วยผักชีได้อีกนิดหน่อยนะครับ ทำง่ายไหมครับผมกับเมนูกุ้งทอดคลุกซอสกระเทียม ไปลองทำลองดูกันนะครับ แค่มี base น้ำซอสต้นนะครับ ก็สามารถไปต่อยอดทำเมนูอื่นได้ง่ายๆเลยครับผม Enjoy Eating ครับ